หลุดนะครับแปดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับผม
โอ
พระธุดงค์ตัว้ละแสนแกบอกให้ ถามถามแล้วเนาะก็เลยแกบอกว่าให้เอาตัวละแสนแหละเพราะว่ามันหมานดีแกว่าอย่างนี้นะครับครับเอาตัวละแสนครับเป็นเป็นฉายาของท่านเนาะที่ว่า
จ้ะ จ้ะ
จน ลูกศิษย์ ถูกกัน ห้าหกแสนนะครับห้าหกแสน ถูกกันเยอะนะครับผมแต่ว่าต้องเน้นตัวละแสนอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับก็เลยเออเอาตัวละแสนก็ตัวละแสนครับปู่หมานดีนะครับ
จ้ะตอนนี้
แกก็เลยให้แนวทางมาก่อนที่แกจะไปธุดงค์ที่อินเดียครับ
ครับ
ท่านเน้นคือไม่ต้องกลับนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะโอปอ
โอปอ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้
มื้อนี้มาพอกันย่ำค่ำคืนคืนวันพระพร้อม
เจอกันโดยบังเอิญนะครับเนาะ
เจอกันโดยบังเอิญบ่มีเวลาเวลาหน่อยแล้ว
ครับผม
อีก
ก่อน
โอ้ยบ่เห็นดอกเกะ
วันเดียวหวยก็ออกแล้ว
ครับ
ยังไงจังสิแกล้ง
อ่า
มืดอื้อคืออยู่
ไม่เห็นหน้าคนหล่อเลย
อ๋อ วันนี้เพิ่งตัดผมมาใหม่ด้วยนะวันนี้
เออ
เปิดไฟก็ได้ครับไม่เปิดไฟ
เห็นไป
เอาแค่นี้แหละ
อืม
ได้ปะ
โอเค
มีตัวเลขจากพระธุดงค์มาฝากใช่ไหม
ครับผมก่อนอื่นอย่าเพิ่งด่ากันนะครับเนาะ
ค่ะ
หลุดครับงวดเมื่อกี้หมุนหลุด
เออ
ไม่เป็นไร
ครับ ปู่ปู่แกบอกว่าแกตีผิดไปหน่อยแกว่าอย่างนี้ครับ
อืม
เราเปล่าเนาะอันปิดอิหยังกิจนิมนต์เพิ่นชูมือเอาโลด
ครับ ครับ เพราะว่า
ว่าแน่
แกปล่อยชุดนี้แกก็จะไปธุดงค์ที่อินเดียครับ
อืม
ครับวัน
งวดนี้เหรอคะ
งวดนี้แต่ว่าแกก็จะให้ตัวเลขมาแล้วให้มาบอกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็แกจะไปธุดงค์ที่อินเดียวันนั้นก็เข้าไป ถามปู่อยู่นะครับก็ได้แนวทางมาเป็นชุดเต็มนะครับชุดสองตัว นะครับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ งวดที่แล้วก็หลุดนะครับแปดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับผม
โอ
พระธุดงค์ตัวละแสนแกบอกให้
้
ถามถามแล้วเนาะก็เลยแกบอกว่าให้เอาตัวละแสนแหละเพราะว่ามันหมานดีแกว่าอย่างนี้นะครับ
ก็เลยเอาตัวละแสน
ครับเอาตัวละแสนครับเป็นเป็นฉายาของท่านเนาะที่ว่า
จ้ะ จ้ะ
จน ลูกศิษย์ ถูกกัน ห้าหกแสนนะครับห้าหกแสน ถูกกันเยอะนะครับผมแต่ว่างวดงวดเมื่อกี้หลุดครับผมงวดเมื่อกี้แกว่าแกดูผิดแกก็เลยหลุดนะครับ
เป็นเพราะเปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยน
พระธุดงค์อ่า
เจ็ดหมื่น <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแก
เจ็ดหมื่น
มันต้องตัวละแสน
แกก็ ต้องแกว่าต้องเน้นตัวละแสนอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับก็เลยเออเอาตัวละแสนก็ตัวละแสนครับปู่หมานดีนะครับ
จ้ะตอนนี้
แกก็เลยให้แนวทางมาก่อนที่แกจะไปธุดงค์ที่อินเดียครับ
ครับ
ไปธุดงค์สามเดือน นะครับ แกก็ เป็นเลข นิมิตแล้วก็เลข คำนวณ มารวมกันนะครับ ก่อนที่จะไปอินเดียท่านก็จะไปอินเดียวันที่ สิบหกตอนเย็นนี่ครับสิบหกที่จะถึงนี้นะครับ
โอ้สิบหกตอนเย็นที่จะถึงนี้
ครับ ก็เลยฝากตัวเลขไว้ฝาก
พระธุดงค์
เอฟ ซี นะครับเพราะว่าท่านก็จะสร้างห้องน้ำนะครับผมสร้างห้องน้ำ
เดี๋ยวจะเข้าไป
บรรยากาศมันมืดนะครับผมไงขออภัยนะงวดที่แล้วหลุดนะครับผม
ครับครับ
วันนี้คิดว่าน่าจะเข้า
แกว่าแกว่าแกมั่นใจนะครับผมเพราะว่า แปดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับผม
ค่ะ
เลย เอาชุดเต็มให้เลยนะครับเอาชุดเต็มให้เลยเดี๋ยวใกล้ๆวันแกก็จะเน้นให้นะครับ
ใกล้แล้วนะโอปอ
ก็แกนัดให้ไปพรุ่งนี้ครับผมให้ไปพรุ่งนี้ไปเอาชุดเน้นแล้วก็ชุดสามตัว
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็เลย ทีมงานก็เลยบอกว่าเอาเลยก็เลยเอาเอาก็เอาเอาชุดเต็มไปก่อนนะครับ
เอาชุดเต็มก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าชุดเน้นมาเดี๋ยวยังไงค่อยเน้นให้
ครับ
เอฟ ซี ถ้าไม่ได้ไปตามโอปอก็เดี๋ยวจะขอเอาตัวเลขมามาบอกเอฟ
ใช่ ครับ ได้ครับ
ซี เนาะ
ได้ครับได้
แต่ถ้ามีเวลาจะไป จะไปหาโอปอเลย
ครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างก็เข้าไปด้วยกันเลย นะถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
นะเพราะว่าท่านก็จะไปอินเดียอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะนัดกันเลยคือว่าเข้าไปสัมภาษณ์โดยตรงกับท่านเลย
ไปฟังจากปู่เลย
ใช่ไปฟังจากปากเองดีกว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างชุดสามตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เอาชุดสองตัวไปก่อนฟังจากปากผมไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค
นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไปฟังจากปากปูเลยนะครับว่าปู่จะให้ตัวไหน
ค่ะ
นะครับ
คือเราไปด้วยกันได้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ไปด้วยกันได้ครับเพราะว่าผมขอแล้วเพราะว่าท่านก็บอกว่า ได้นะครับก็เลยเออโอเค เพราะว่า หลังจากสามเดือนท่านก็จะกลับประเทศไทยนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็เป็นเป็นแนวทางเนาะเป็น
ครับครับ
เลขนิมิตฝันนะครับแต่ว่าท่านนะท่านบอกว่า ให้เอาตัวละแสนนะ เจ็ดหมื่นไม่เอาละ
อืม
เจ็ดแสนก็คือลูกศิษย์ลูกหาท่านถูกท่านก็เลยให้ตั้งฉายานี้แต่เขาถูกเขาถูกเยอะกว่านั้นครับ
ครับ
อืม ถูกจนถวายรถถูกจนได้สร้างศาลาแต่ว่าก็ เหลืออีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
จะเสร็จ
ใช่ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จหรอกครับห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จนะครับเป็น พระป่าเนาะเป็นพระป่า
ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวละแสน
นะครับ เป็นตัวละแสนเลยครับ
กลับไปตัวละแสนเหมือนเดิม
ก็ขอ ครับก็ขออนุญาตท่านแล้วบอกว่า เปลี่ยนเป็นตัวละแสนนะครับปู่ท่านบอกว่าโอเคเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันจะได้มันเคยได้โชคมานะครับแปดงวดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็เลยเออโอเค อนุญาตครับ
อนุญาต
ครับผม
ตัวละแสน
ตัวตัวละแสน
เป็นชุดเต็มสองตัว
เป็นชุดเต็มสองตัวแยกบนแยกล่างไม่ต้องกลับครับ
อ๋อแยกบนแยกล่างไม่ต้องกลับ
ครับ
ให้โอปอบอกตัวเลขเนาะให้
ท่าน ท่าน ท่านเน้นคือไม่ต้องกลับนะครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับให้ให้โอปอบอกตัวเลขก่อนแล้วค่อยให้ดูตัวเลขนะ
ครับ ครับผม
ให้อ่านให้อ่านแล้วเอฟ
ได้ครับได้
ซี จดไปพร้อมๆกัน
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดส่องไปมันจะไม่เห็นเนาะมันแสงมันสะท้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บนวิ่งสองนะครับผม บนวิ่งสองล่างวิ่งสี่
บนวิ่ง
นะครับอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะชุดเต็มบนก็มีศูนย์
ค่ะ
สอง หก สอง สาม สอง เก้า สองนะครับ กันก็มีศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่งครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับผมยังยังยังไม่ได้เน้นนะครับผม
ค่ะ
ส่วนล่างก็มี ศูนย์ สี่ หก สี่ สาม สี่ เก้า สี่ แล้วก็ สี่ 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 แกให้ผมเข้าไปเมื่อวาน แกลืมปล่อยตัวนี้ หรือว่าแกจะเน้นตัวนี้ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ
สี่
นะครับ สี่ สี่
ล่างมีวิ่งไหมคะ
วิ่งสี่ครับ
ล่างวิ่งสี่
ครับ คือเลขปู่นี่คือไม่ต้องกลับนะครับ
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ
ให้กลับแต่สี่สี่ใช่ไหมโอปอ
สี่สี่นี่นะครับเหลือ
โชว์ตัวเลขเลย
เหลือเหลือแต่ชุดสามตัว
เห็นบ่
นะครับ มันจะไม่เห็นนะครับ
เอาเห็นอยู่ดอก
เห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเกิด
เห็น
อืมพอได้อยู่เนาะ
ครับ
เห็นอยู่
อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
เออ
หกกับเก้า
แม่
อย่าลืมว่า
นเนาะ
โอ้
เก้าเป็นเลขตัวเดียว
นี่
ครับพ่อ
อีพ่อเรา
นั่น
นี่หกสองนี่บ่พอ
นั่นเลขหก
เก้าสอง
หกสองเก้าสอง
เก้าสอง
ก็มีอยู่
หกกับเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ้มีอยู่
อืมมีพอดีเลย
ครับ นะเห็นเห็นไหมครับเดี๋ยวไล่เนาะไล่ทีละกล้องเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อยๆหมุนนะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยหมุนมาอีกครั้งหนึ่งนะ
เยี่ยมเออนี่พอดี
พระธุดงค์หยังก็บ่อุปอ
ตัวละแสนครับ
พระธุดงค์ตัวละแสนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแอดขออนุญาตอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
ครับ
เอาวิ่งบนนะคะ วิ่งบนสองนะคะ จับคู่มีศูนย์ สอง หก สอง
โอ้มุม
สาม สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง และเก้า หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดบนเนาะ
ครับ
ส่วนล่างนะคะล่างวิ่งไปที่สี่นะคะ ล่างวิ่งสี่จับคู่มีศูนย์ สี่ หก สี่ สาม สี่ เก้า สี่ และสี่ สี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ปู่จะให้
สามตัวครับ
สามตัว
วงกลมชุด
แล้วก็จะวงกลมให้
ครับผม
นะนิดนึงนิดนึง
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ
โอเคหยุดจึกหน่อยหยุดจึกหน่อย
ศูนย์สี่หกสี่
เดี๋ยวนะ
สามสี่เก้าสี่
เอฟ ซี เห็นบอชาดกะ จดเอาเนาะค่ะ จดเอาน้ำก็ได้นะคะ
อ่าจดเลย เดี๋ยวทับโอ้
ขอบคุณโอปอมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณครับ
เอาศูนย์หนึ่งก็มีตรงเลขอีหล่ะ
เนี่ยครับ
ตรงเบิดสุด
สอง
ตรงนู้นพาไปเอาเลขมงคล